สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้องป้องปายหมดจุผู้จุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนลอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดี FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศพี่น้อง มาพี่น้องมา มากินข้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนแบบกินข้าวพี่น้อง กินจากคลิปเที่ยวคลิปนั่นพี่น้องเนาะ อันนั้นก็บ่ได้ไปเองเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจัดให้พี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้อง นายจ้างนั่นแหละเป็นผู้พาไปพี่น้อง เพิ่นบ่ได้พาไปดอก แต่เพิ่นเหมารถให้พี่น้องเด้อ เพิ่นก็ใจดีเด้พี่น้อง นิสัยดีมากพี่น้อง สุดยอดเลย นี่แหละพี่น้อง ต้องแบบนี้พี่น้อง เถ้าแก่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นายจ้าง มีนายจ้างผู้ใดแน่พี่น้องดี สำหรับนายจ้างบ่าวเสริฐนะ สุดยอดเลยครับผม เว้าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บ่าวเสริฐที่ชื่นชอบ มัก มักหลายพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม เว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเว้าแบบคำว่าดราม่าบ่ บ่าวเสริฐก็บ่ฮู้นำเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวเสริฐนะ นายจ้างบ่าวเสริฐนะดีมากเลยครับผม ดีจริงๆ พาลูกน้องพาไปเที่ยว โอ้ มื้อนี้ มา เว้าหลาย มื้อนี้ก็พาพี่น้องกินข้าวอีกแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง กับข้าว นี่ตะแลนเต้นเต้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำบ่าวเสริฐ แชลแนลครับผม มื้อนี้ก็กินลาบ กินก้อยพี่น้อง อื้อหือ คิดอยากพี่น้อง จั่งใดก็ลืมบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย อาหารพื้นบ้านเฮาพี่น้อง อาหารของแซ่บของนัวนี่พี่น้อง นี่ อื้อหือ ว้าย อื้อหือ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันพี่น้อง มากินนำบ่าวเสริฐ <laughs> มา ลืมเด้อพี่น้อง ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ตอนนี้ขาดแต่ผู้ติดตามครับผม อื้อหือ พี่น้อง ขอได้เด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคนขอได้เด้อพี่น้อง ปาโต สุดยอดเลยครับ โอ้โห กล้ากินบ่นี่ ลองกินเบิ่งพี่น้อง นี่ก็กินข้าว นี่กิน นี่ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเจ้าดอกพี่น้อง นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็นึ่งแต่เช้าพู้นแหละ มาแซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวเสริฐเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายพี่น้อง มาได้อพี่น้อง กินได้บ่นี่ เมื่อกี้นี่เฮ็ดอันนั้น ผิดพลาดไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ก็คือเฮ็ดลืมถ่ายพี่น้อง ถ่ายคลิปไว้เบื้องหลัง นี่นะ อื้อหือ ຜັກກັບກໍຄືສະເດົາ ສະເດົາພີ່ນ້ອງ ກັບບົວລະພາ. ແຊບແຮງເລີຍ. ບັກເຂືອ. ບັກພິກພີ່ນ້ອງ ລືມເອົາອອກເມື່ອກີ້ນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເນາະ ວ່າເຂົາແຖມພິກມານຳ. ນີ້ ກະທຽມ ໂອ້ ກະທຽມມານຳເນາະ ດີວ່ະ ກະທຽມ ພິກ ຕັບເນາະ. ເນື້ອສົດດີເນາະ ສຸດຍອດ ແຊບ. ເຮັດເອົາກ້ານດຽວ ກິ່ງດຽວ.
ขมอำลำ สุดยอดเลย มันเข้ากันตัวนี่ มีบ่วงว่ะ ขออนุญาตเด้อ ป้า ผู้ใดยังบ่ได้กินนะ อย่าเพิ่งตายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งตายพี่น้อง เพิ่งป่วยด้วย อย่าเพิ่งป่วย อย่าเพิ่งไข้พี่น้องเลย ถ้าผู้ใดยังบ่ได้กินพวกนี้ ของสำหรับบ่าวเสริฐนะ อาหารหลักบ่าวเสริฐเลยเนี่ย กินกับผักสะเดา อุ้ย สุดยอดเลย ลูกพริกดิบ มาแล้วเด้อ เจ้าถิ่นเนี่ย เพิ่นสุดยอดเลย นี่นะ นี่ถั่ว บ่ขมบ่นั่น พอดีแซ่บ ผักสะเดา เสียดายเนาะ ของที่แพงอยู่ ตับ เสียงอื้อๆ เสียงลมเลยพี่น้อง ปั๊มลม อยู่ในโรงงานเนาะ กินในโรงงาน อื้อหือ หลาย บ่เอาบ่วงมา หมดแล้ว อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐต่อไปเนาะพี่น้อง บ่าวเสริฐก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ มีคลิปเที่ยว คลิปกิน ผสมผสานกันอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นพาไปเที่ยวก็เที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปเองดอกครับผม เฮาบ่ได้แบบ บ่มีปัญญาดอกพี่น้อง บ่มีปัญญาไปดอกครับ นอกจากบริษัทเพิ่นจัดให้นะพี่น้องเนาะ มีคลิปกินแหน่ คลิปเที่ยวแหน่ บางทีก็หมู่คู่พาไป พาไปข้างนอก ให้ไปเองจะไปบ่ถืก ไปบ่เป็น จั่งใดกะ ถ้าว่าผิดพลาดจั่งใดกะ ขอโทษขออภัยนะ พี่น้อง FC ทุกๆ คน ตอนนี้กะบ่าวเสริฐกะอิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว คาบเที่ยง คาบเที่ยง เหลือหน่อยเดียวพี่น้อง บ่หมด มันหลายโพด ร้านนี้เขาให้หลาย ซื้อแบบคอเลือดแบบใส่หลายๆ นะ แบบใส่เลือดหลายๆ โอเคครับ ไปแล้วเด้อพี่น้อง มักกะกดไลค์ ชอบกะกดแชร์ อีกอย่างหนึ่ง ขอผู้ติดตาม ขาดแต่ผู้ติดตามตอนนี้ครับผม ขาดแต่ผู้ติดตามนะครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สบายดีนะ